สวัสดี เอช อาร์ ทุกท่านที่ เข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ HR Companion ของผม ดร.ชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตนะครับ สำหรับ เอช อาร์ หลายๆท่านก็อาจจะติดตาม HR Companion Podcast ในช่องทาง Facebook HR Companion Podcast แบบที่เป็นวิดีโอ Podcast นะครับ ในช่องทาง YouTube อย่างเงี้ยครับ ก็ อยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปเนี่ย ผมมีความตั้งใจว่า ผมจะทำงานอย่างหนึ่งที่เป็นการ แชร์ความรู้นะครับ แลกเปลี่ยนมุมมองประสบการณ์กับท่านนะครับ ใน งานที่ชื่อว่า HR Companion Lab นะครับ โดย ตั้งใจว่าจะจัดสักเดือนหนึ่งสักสองหนนะครับ ถ้าขยันหน่อยก็ เดือนหนึ่งสักสามหนนะครับ ก็เฉพาะวันเสาร์นะครับ ครั้งหนึ่งก็สักสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมง ครับ ก็คิดว่าจะประมาณนี้ โดยแต่ละครั้งที่จัดเนี่ยครับ ก็จะมี การกำหนดหัวเรื่องไว้นะครับ แล้วแจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มตามเนี้ย ตาม คิว อาร์ Code เนี่ย ท่านสมัครเข้าไปในไลน์กลุ่ม HR Companion ดร.ชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตนะครับ ท่านสมัครเข้าไป ซึ่งท่านสามารถติดตามความคืบหน้าได้อย่างที่ผมบอกแล้วว่า ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะแจ้งไว้ในไลน์กลุ่มนะครับ คราวนี้ การจัดกิจกรรมครั้งนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โดยเจตนาหลักก็คืออยากจะ ให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เอช อาร์ มือใหม่ นะครับ เอช อาร์ ที่ ไม่ได้อยู่องค์กรใหญ่โต ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรเพียงพอ แต่อยากจะปรับปรุงโน่น อยากจะปรับปรุงนี่ อยากจะทำโน่นทำนี่นะครับ ไอ้ครั้นที่จะไปฝึกอบรมเนี่ยก็อาจจะไม่มีโอกาสนะครับ หรือไปฝึกอบรมแล้ว แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้มีแบบการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับใครนะครับ ถ้าเรามามีแบบ community แบบนี้ในการแลกเปลี่ยนกันก็น่าจะดี นะครับ ผมก็คิดว่าเออ โดยความร่วมมือกับ คณะบัญชีและวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัย Southeast Bangkok หรือว่า เอส บี ยู นะครับ ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนชั้นนำแห่งหนึ่งนะครับในย่านบางนา ซึ่งผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับ ทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ของคณะนี้อยู่นะครับ ในหลักสูตรที่มีการเปิดใหม่ก็คือหลักสูตรด้าน Human Resource นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ ก็ เลย จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นนะครับ สิ่งที่อยากจะ ขอจากทุกๆท่านเลยก็คือการแชร์ แชร์ค่าใช้จ่าย นะครับ แชร์ค่าใช้จ่ายเป็นค่าอะไรครับ ค่าห้องประชุม เน้นที่ร้าน Starbucks เลยนะครับ เน้นร้าน Starbucks เน้นประหยัดนะครับ ผมไม่มีงบประมาณนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยอาจจะไม่มีงบประมาณอะไรมาสนับสนุนกับเรื่องแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเราแชร์กัน นะครับ เราแชร์กัน ไม่ได้เก็บค่าเรียนอะไร แชร์ ถ้าเป็นร้าน Starbucks เนี่ย ก็น่าจะหัวละประมาณสักสองร้อยบาทครับ ผมเคยเข้านะครับ อย่าง Starbucks เนี่ยมีเงื่อนไขที่เคยใช้บริการมาก็คือ เอ่อ ต้องมีคนเข้าประมาณสัก ต้องมีการกินกาแฟนะประมาณสักแปดคนนะครับจะกินกาแฟกับขนมด้วยรวมแล้วเป็นเท่าไหร่ก็ไม่ว่านะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งที่สามารถจองห้องได้ก็ประมาณสักสามหรือสี่ชั่วโมง นะครับผมก็คิดว่าจะใช้ Starbucks เป็นหลักเอาที่ผมสะดวกนะครับ ก็อาจจะเป็น Starbucks ตาม ที่ที่นัดหมายไว้ซึ่งแตกต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยแจ้งนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างครั้งแรกเนี่ย ผมตั้งใจจะจัดตามสื่อประชาสัมพันธ์นี้เลยครับเป็นเรื่องของการปรับปรุงแบบประเมินผลทดลองงานย้ำ เป็นแบบประเมินผลทดลองงานนะครับไม่ใช่แบบประเมินผลการปฏิบัติงานเอาไว้แลบต่อๆไปเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องปรับปรุงแบบประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับขอเรื่องง่ายๆก่อนเรื่องการปรับปรุง แบบประเมินผลทดลองงานเน้นตามตำแหน่งเลยนะครับ ซึ่งก็จะให้เป็นการเรียนรู้กึ่งปฏิบัตินะครับ วันเสาร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าครับ ดีเดย์ครั้งแรกรุ่นแรกนะครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกเก้านะครับก็จะเป็นวันเสาร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้านี้สตาร์ทที่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็ตีสักประมาณสัก สี่ชั่วโมงไม่เกิน นะครับห้องประชุมชั้นสอง Starbucks นะครับอยู่เดอะพาเซโอถนนกาญจนาภิเษก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ในเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ใกล้ๆกับสมาคมชาวปากใต้ฝั่งตรงข้ามกับเนติบัณฑิตยสภานะครับ ย้ำว่า ผมไม่เก็บให้จ่ายอะไรนะครับแน่นอนผมไม่ออกบิลให้ผมไม่มีบิลให้นะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นจะเป็น contribution ส่วนตัวของผมเองที่ผมอยากจะ มีส่วนร่วมนะครับแม้จะเพียงเล็กน้อยในการยกระดับ ความรู้ความสามารถในการทำงานของคนทำงาน เอช อาร์ นะครับในหลายๆองค์กรที่ ผมเชื่อว่าถ้าท่านอยู่ในองค์กรที่มีทรัพยากรเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านสามารถไปอบรมท่านสามารถไปทำอะไรได้อยู่แล้วแต่ว่าบางองค์กรเนี่ย คนทำงานนะครับหรือแม้แต่น้องๆที่จะเข้าสู่วิชาชีพแบบนี้เขาอาจจะไม่มีประสบการณ์มากนะก็ต้องการช่องทางแบบนี้ในการที่จะไปสร้างประสบการณ์ตัวเองนะครับ ท่านสามารถ สมัครเข้ามาหรือแจ้งข้อมูลสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ทางไลน์กลุ่ม HR Companion ดรชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตนะครับเบอร์โทรตามนี้ แล้วก็อีเมล address ตามนี้นะครับ เพื่อสอบถามข้อมูลนะครับแต่ว่าผมบอกก่อนนะครับว่า เวลา ปกติวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับในช่วงเวลาประมาณสักเก้าโมงถึง สิบหกนาฬิกาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สะดวกรับสายนะครับเน้นคุยทางไลน์นะครับย้ำเน้นคุยทางไลน์แล้วก็อีเมลนะครับ ผมอาจจะไม่สะดวกรับสายนะครับแต่ว่าผมจะมอบหมายให้น้องๆทีมงานผมแหละเป็นคนช่วยรับสาย เพื่อให้มี contact person ในการติดต่อกับท่านนะครับให้ข้อมูลกับท่านนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็นประมาณนี้แล้วก็จะเอา แลบแต่ละครั้งเนี่ยมาประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะขอครั้งแรกในช่วง เดือนมกราคมก่อนนะครับผมไม่ได้ ซีเรียสว่าคนเข้าจะมากหรือน้อยนะครับ ผม คิดว่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีมากที่จะ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านแน่นอนครับ ทางมหาวิทยาลัย Southeast Bangkok ก็อาจจะมีนิสิต ระดับปริญญาตรีปริญญาโทเข้ามาแจมด้วยนะครับ มาร่วมเรียนรู้ด้วยในคลาสแบบนี้ผมว่ามันก็จะหลากหลายดีนะครับ เชื่อว่า initiation นี้จะมีประโยชน์กับท่านแน่นอน อย่าลืมติดตาม HR Companion Lab ในครั้งต่อๆไป และฝากติดตาม HR Companion Podcast ทาง YouTube แล้วก็ HR Companion ใน Facebook นะครับของผม โดยเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ จากประสบการณ์จากมุมมองของการเป็นวิทยากรและที่ปรึกษาของผมเองสำหรับ เอช อาร์ ทุกท่านเพื่อที่จะสามารถ partner องค์กรของท่านก้าวสู่ความสำเร็จ ได้ครับ